ดำเนินคดีกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ในความผิดคดีอาญา ตำรวจผู้หลักผู้ใหญ่โดนหมด ผิดวินัยร้ายแรง พลตำรวจโทสุชาติเบือนแก้วผู้บัญชาการนครบาล โดนย้ายไปกองบัญชาการภูธรภาคสี่ โดนดำเนินคดี พลตำรวจตรีลิขิตกินอ้วน รองผู้บัญชาการนครบาล โดนดำเนินคดีพลตำรวจตรีเอกลักษณ์มีปรีชาโดนดำเนินคดีนั่น แกน้ำตานะ นี่ไง มันถึงชิงชังอะ แล้วคราวนี้เป็นไงบ้าง คราวนี้เหตุเกิดเป็นไง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีควรจะทำหนังสือร้อง กรรมการสิทธิ์ด้วยตัวเอง ดูซิว่ากรรมการสิทธิ์เขาจะว่าอย่างไร ท่านประธานครับตอนนั้นมีรายงานข่าวจอดจับผมตลอด ผมก็นึกในใจโถชีวิตผมนี่มันจะเป็นผู้ต้องหาทั้งชาติเลยเนี่ย จอดตลอด มีรายงานข่าวต่อที่ประชุมครม.มีรัฐมนตรีคนหนึ่งยกได้มากได้เสนอปราบปรามม็อบได้เสนอย้ายผบตรไม่มีเลยครับ ไม่ได้คุยไม่ได้โม้ ท่านประธานผมเนี่ยจบหลักสูตรปราบจลาจล ระบบอังกฤษได้ทุนรัฐบาลอังกฤษไปฝึก ที่มาเล แปดอาทิตย์ต่ออีกสองเป็นสิบ ทั้งกรมตำรวจเนี่ย หลานชายประธานเนี่ยเป็นครูฝึก ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กองทัพบกขอกรมตำรวจ ให้เอาข้าราชการตำรวจไปฝึกให้ทหารราบ กรมที่สิบเอ็ดบางเขน ไอ้ร้านซีเมนต์นั่นแหละ ผมไปยืนสั่งแถวแถวตรงหน้าเดินกับหลังหันซ้ายหันขวาหัน ขั้นบันไดหน้ากระดาน ดาวว่าว ฝึก ตีกระดิ่ง ลบโอซีรัฐบาลอังกฤษจัดทำใช้โล่ตะบองสันนั้นนั้นส่งรหัส ฝึก ผมเข้าใจ วิธีการแต่สถานการณ์เวลาเผชิญหน้า มันคุมไม่ได้ ผมไม่ซ้ำเติมทหาร และผมก็ไม่เข้าข้างทหาร แต่เรื่องอย่างนี้มันไม่ควรเกิด ถ้าเป็นรัฐบาลไม่มีต้นทุนทางสังคมนะ ท่านนายกรัฐมนตรีเก็บกระเป๋า ไปแล้ว ถ้าผมเป็นนายก หรือท่านสมชายเป็นนายก หรือท่านสมัครเป็นนายก ตอนนั้นแล้วเหตุการณ์เกิดอย่างนี้ ท่านประธานเรียบร้อย ต้องหนีเหมือนเวียดนามใต้หนี เวียดกงต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ต้องไปแล้วครับ แต่ท่านก็ใช่จะอยู่ได้ ใกล้แล้วครับ อยู่ไม่ได้หรอกสุดท้ายท่านประธานครับ ผมเรียนท่านประธานต่อว่า พันธมิตร ปิดทำเนียบ บุกรุกสถานที่การชุมนุมทั้งหมด อยู่สนามบิน ปิดสนามบินสุราษฎร์ภูเก็ต หาดใหญ่ ดอนเมือง มีอยู่วันที่ดอนเมือง นั่งประชุมครม.ฮะ สุผมได้รับ สายข่าว บอกพี่เป้าหมายพี่แล้วเดี๋ยวมันมา ผมก็เพ่นก่อนออกมาออกไปก่อนโอ้ยหนังสือพิมพ์กันแน่กันแน่ โอ้ยเฉลิมขี้โกที่บอกถูกต้องนะ เพราะผมไม่มีสิทธิ์ทะเลาะกับประชาชน ไม่มีสิทธิ์ให้ใครไปทำร้ายประชาชนผมก็เพ่นก่อน ไอ้พันธมิตรเจอรองผู้การอารมณ์เสียไม่เจอเฉลิมทั้งตบทั้งเตะทั้งกระทืบ ลงมาอยู่ที่พื้นกระทืบ และนั่นเรียกร้องประชาธิปไตยยังไง รองผู้การ ต้องไปโรงพยาบาล พอจะจับจะจับมันเลยยึดสนามบินดอนเมือง โอ้โหแต่พม เสื้อแดง อยู่ข้างทำเนียบปิดอนุสาวรีย์ปิดสามเหลี่ยม ดินแดง ผมยกพัทยาว่าโอ้จะเป็นจะตายรัฐบาลออกพระราชกำหนด สถานการณ์ฉุกเฉินมาตราห้าพอแล้วครับ มาตราห้าสถานการณ์ฉุกเฉิน ประชาชนเสียสิบหกข้อผมไม่อยากอ่านเสียเวลา มีใส่สิบเอ็ดเข้าไปด้วย มาตราห้าบวกมาตราสิบเอ็ด มาตราสิบเอ็ดเสียสิบอีกสิบข้อ รวมแล้วท่านนายกรัฐมนตรี ประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินในขณะยังไม่มีเหตุการณ์อะไรมีคนอยู่ข้างทำเนียบมีปิดอนุสาวรีย์ปิดสามเหลี่ยมดินแดงเวลารัฐบาลชี้แจง ท่านจะบิดเบือนดิ ไอ้ทุบรถตีหัว หลังประกาศพระราชกำหนด ใครก็หมั่นไส้อ่ะ ก็มันตกค้างมาจากพัทยา นายกจะมีอารมณ์ตกค้างมาหรือไม่ผมไม่ทราบ